สวัสดีครับผมพี่น้องครับ
สวัสดีครับ
ปาด
แต่หนวดนี่ก็กินขาดแล้วหนวด
เห็นแต่หนวดกับคิ้วกับเสียงมาอีกวันนี้ แค่นี้ก็กินขาแล้วเพิ่นว่า
จำนี่ก็พอ จำนี่สิทธิ์ซ้ายบ้วงซิ่งนั่น
เดี๋ยวมื้อแลงสิเอาครีมมานำ เอาครีม
มาตัดหนวด
บ่มาตัดลวดนี่ล่ะ
โอ้โห มาเล่นโก้ง อย่างที่หลังบ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้เลย
นี่ครับผมเจอกันแล้วบ้วงซิ่งกับบ้วง
หมานครับผมบ้วงลวดครับผม
โอเค
บ้วงหนูหมานครับ
ไป อุ๊บโอ้เอาเลยครับจึงปึงเลยบานี่ ไปแล้วบานี่ ไปทางไหนล่ะบานี่ ลุงแบ่งเอาไปกินแล้ว
ยังอันด้านนี้ยังไม่ใส่
ฮะ
ยังไม่ใส่เลย
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ครับ บ่แน่ใจเลยว่าสิอยู่หรือบ่อยู่นะครับ นี่แต่ว่าก็มีห้อยใหม่ๆอยู่เขาก็เพิ่งเกี่ยวเขาไปได้แล้วลุงแบ่ง ก็เพิ่งเกี่ยวเขาไหม บ่ ออกอยู่ดอกเนาะ ออกไตออกเทิงมา โอเคเดี๋ยวใส่เลยครับ บ้วงซิ่งครับผม จัดไป ใส่ไปแล้วครับผมพี่น้องครับนี่ลุ้ม นี่บ่วงนะครับผม ใส่มามีแต่ห้อยบ่วงลุงแบ่งโอ้ <laughs> มาลุงแบ่ง พูดไปพูดแล้ว ตายเพิ่นหลอน ผมไปใส่ทางอื่นเพิ่นละมาเอาจุ่มหนูอยู่นี่พี่น้องเอ้ยพี่คุย มันสิรอดด้วยไสล่ะบาดนี่ พูน โพดนี่บวงเป็น20พุ่นเด้อพูนพี่น้อง พูน พี่ พูด โอ
โอ้ย
้
อันใดมันสิสู่คนเกิดก่อนเนาะ
<laughs> ขอใส่ลักหนึ่งหน่อยบ่ครับ
ใส่ครับ บ่ได้บ่ได้บ่ได้
นี่ ฮะ
บ่ได้มันสิถึกบ้วงซิ่งห่วย
<laughs> บ่ใส่กับบ่ใส่เนาะ
ครับครับ
บ่ใส่กับบ่ใส่ ไปฝุ่นรถเอิ้นแล้วขึ้นรถ <laughs> นี่ครับผมพี่น้องครับ โอ้เสียงยังบ่แนวนี่ นี่ครับผมห้อยตีนทอได้ใดพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ย นี่ครับ นี่ครับห้อยตีนเพิ่น อุ้ยใส่ไปนี่ลังหนึ่งครับผม แล้วก็อยู่นี่ลังหนึ่งครับ นี่ โอ้ย ตั้งบ่ โอเค เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันครับ ไป บ่ขามานี่บ่นี่ห้อยหญ้าแตกๆนี่ไหม บ่ดุดมานี่บ่นอ เดี๋ยวขอสังเกตอาการมันก่อนครับผม ตัวนี้เป็นไม้ขางก้าง กันแท้เลยนะครับผมพี่น้องครับนี่ ที่ค่ำเลยครับ โอ้จุดบังไฟ มื่อนี้ บ้วงเพิ่นต้องถือคีมตัดแน่นอนเลย โอ้ตะเวนสิตกดีแล้วครับผมพี่น้องครับ ลุยกันต่อ ยังใส่ไม่ทันเวิร์ดอยู่อุ้ย ผุดลุงแบง <laughs> ไปหมายสุดท้ายครับผมพี่น้องครับ เอ้ย มาดูว่าจะเป็นจังไดเด้อพี่น้องเอ้ยผุดไปทางผุดสองหลังครับ ขึ้นมานี่นี่พี่น้องเอ้ยห้อยไม่ไหมเลย แต่ว่าคือสิโตบ่ใหญ่นะครับนี่ มานี่ขึ้นมานี่หลังนี้ครับนี่ หลังนี้เป็นแป้นเลยครับกาวามันแลนจวดนะ แลนจวด กาว่ามันแลนได้เร็วนะหลังนี้ เหมือนเท่านี้มาหลังนี้อีกหลังซ่อนไว้ครับผม เข้าไปในป่าจังสี่ครับนี่ โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ ครับผมหลังสุดท้ายแล้วครับนี่ทางขามกันแท้พี่น้องเอ้ยนี่ มึงเถอะนี่ อูดลูดอูดลูดเลยครับผม นี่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 เห็นบ่พี่น้องขาวๆในป้ายใหม่ผมนี่นี่นี่ ทางขาวๆนี่ครับนี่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  มานี่ครับผมนี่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  มานี่ครับผมนี่นี่ นี่ ลงไปหันครับผม พูดเห็นบ่ โอ้สิใส่จังไดละบาทนี่เหลือลักเดียวบาทโอ้ ใส่นี่แล้วกันครับผมนี่ ใส่นี่ละ ใส่เลย นะครับนี่คือบ้วงซิ่งนะครับผม ถ้าอยากสั่ง ลองเอาไปใส่มึงก็สั่งมาด้วยครับ หลังนี่สิตั้งให้มันดีซาๆเนี่ยจังหน่อย จักแมนทางเก่าทางใหม่กี่ต้มชัดเจนดิ น่าจะแมนห้อยไม้นี่แหละครับผมนี่ ไปเลย โอเคเรียบร้อยครับ ไป เสร็จแล้ว ติดไม้เนี่ยจังหน่อยนี่ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ สั่งมาได้ครับผมบ่วงละ10 บาทครับผมพร้อมใส่เด้อพี่น้องเด้อ ติดตามดูครับว่ามาย่ามแล้วสิถือบ่ กับมันใจแต่คันแท้นี่ละ ที่ใส่มาทางผุ่นบ่มั่นใจเลยเพราะว่าลุงแบ่งเราใส่มาแล้วติดตามดูครับผมตอนมายามเด้อพี่น้องเด้อ โอเค นมใหญ่เสร็จแล้วครับผม
บ่เสีย
ยืมหนวดเนี่ยครับให้ยืมหนวดเนี่ย
เป็นมองแสง
มือแรงยืมหนวดเนี่ยเด้อ
บ่ได้ดอก
จัก10 เซน20 เซนที่ถอดเอาเอง
บ่ได้ดอก
<laughs> ไปครับผมเสร็จแล้วครับผมพี่น้องครับโอ้ต้นต้านต้นนี้ ไปเดี๋ยวมาย่ามพร้อมกันครับผม
หยอดหลอด
โอ้
ไว้ใจไป กินง่ายแง่
ตีเอาหนูเมื่อย โอเคครับผมพี่น้องครับ
หนูเสื่องหลาย นั่นล่ะคือคนนั่นล่ะ
<laughs> บ่
คนเสื่องหลายไปบ่ได้ หมูกัน
โอ้ยอย่าไปเปรียบกับคนนะ
หมูมันเสื่องหลายขาอ่อนไปบ่ได้คือกัน
<laughs>
เดือดแห้งนี่ล่ะ
นะครับผมพี่น้องครับ ในเวลาล่ะทุ่มหนึ่งเขาออกมายามครับผม
กบ อุ้ยกบเต้นแม่
เอ้ามันนี่ตากบตัวน่ะ
กบไม่มา
กบตัวน่ะ
ก็กบมันที
อุ้ยเอ้ากบตัวน่ะเอ้า
นั่นนั่นนั่น ถือบ่วงบ่
เอ้า
กบกบกบ
กบถือบ่วงบ่
โอ้กบมันมีไม่กบ
โอ้มาเฮาไปหาใส่กบดีกว่าไป นี่ลังเนี่ย
ให้หลอดนี่
เอาครับผม เฮ้ยคือหลักหล่มวะ งามวงคือหัก กบเต้นมานี่เอง อุ้ยนี่
อันนี้คู่แม่คู่แม่นี่นี่นี่
ไปแล้ว ไปแล้ว
อันนี้
อุ้ยซะทำมันต่อเอาแม่เอาแม่ลงน้ำแล้วคุณ
ตัวใหญ่บ่
บ่โต3 2 นิ้ว3 นิ้ว โอ้กบ
กบบ่เห็นพวก
กบพันบ่วง <laughs> โอ้ยบ้าเอ้ย
คือบ่ถือ
โอ้ย
นี่ครับผม
เอาเดี๋ยวขอ ตั้งไมค์ก่อนกบพันบ่วง บ่ถือครับผมพี่น้องครับ นิ่งอิงติงเลยลุงแบ่งมาเพิ่นมันแลมาทางปีก็บ่เห็น ไปไม้ใหม่ เอาละครับผมบ้วงซิ่งเพียงครับพุ่นขยมแล้วโอ้ เอาอู้โตงามๆครับผมพี่น้องโอ้โอ้ อุ้ยเอาแล้วครับผม ถือวงนี้ครับผมนี่ ถือวงนี้โอ้ยเอาแล้วครับเดี๋ยวขอปลดกันนะพี่น้องเด้อนั่นนั่น โอ้โอเคเลย เดี๋ยวเด้อ ครับครับเด้อ โอเคเรียบร้อยผมใส่ถุงแล้ว ลุงแบงเพิ่นได้2ตัวเลยนะ ได้2หรือเปล่าลุงแบง ห่วย โอ้ยแผนตัวกันนี่มันได้อีหลีเนาะ โอ้ยตัวกันไปทางอื่นเพิ่นแล้วเอาตัวทางนั้นเหรอ พี่น้องพูน พูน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 เอาใส่ถุงแล้วพูน โอ้ย2เหรอลุงแบงนำไป1ไป อย่าเพิ่งนับครับผม เอ้ยแน่นอนแน่ว่ะ ไปใส่พ่นหนูมันก็ถือหนูอ่ะเนาะ ถือเสือกือมันกับบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ2 แต้มแม่นบ่ครับ โอ้ โอเคครับผมไป มาข้างหน้า
โอ้ย
โอ้
สองแต้มครับผม
ย 2 แต้มแข็งๆไปเลยครับผม
บอกแล้ว มีหนวดมีหนวดสังเกตหนวด <laughs>
ไป มาทันจบอยู่ดิ
บ่เนาะไปเรื่อยๆ
ครับผม
เดี๋ยวก็ได้เพิ่มมาอีก
<laughs> อุ้ยเนี่ยนั่นเอง แต้มที่สองครับผมพี่น้องครับ โอ้ยตัวงามๆอีกแล้วครับผม โอ้โหน่ะเห็นป่ะ จุดกูเลยครับผมหุ่น ตัวงามครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวเขาปลดกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวสิติดเหลือง คุณน่ะ ไป เรียบร้อยใส่ถุงครับผม นี่ มันพลาดหลังนี่ นี่ครับพลาดหลังนี่ไป แล้วก็ไปถือหลังนั่นนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตั้งหลังนี่กันครับผมพี่น้องครับ โอเคครับผมพี่น้องครับ นี่คือผลลัพธ์นะครับ 1 2 3 4คนละ4แต้มโอ้คนละ2แต้มนะครับ คนละ2แต้ม สมันเกยเสมอกัน
โอ้กับบ่วงหลายนะกูว่ายังมาเสมอบุคคลบ่วงหน่อยเนาะ
เขาบ่นับเขานับโต้ได้
บ่
ครับผม
โอ้ยบ่วงเป็นบ้วงซิ่ง150บ้วงหมันนี่100โอ้50หลังครับ
โอ้ย
เพิ่นได้2โต50หลังได้2โต
บ้วงซิ่ง300พุ่น
บ่ ขนมาจะเอ็นเนี่ยเลย
<laughs> นี่แหละครับผมพี่น้องครับผลลัพธ์เฮา ฤดูกาลนี้ได้ซ้ำนี่มันก็โอเคแล้วเนาะลุงเอกเนาะ
บ่ บ่
บ่
บ่
เนี่ย
ย้อนมา
มันต้องเกี่ยวเขาแล้วก่อนตัว
บ่
มันยังสิจังกึ่ง
มากับเจ้าหั่นล่ะเลยบ่มัน
<laughs>
กันข่อยมาผู้เดียวก็ได้7-8ผู้นี่
บ่อยากเชื่อดอก นี่โอเคครับผม
เออซำนี้ก็เอาพอได้ปนแต่ว่าอื่นเช้านี่อาญะ
อะไรเงี้ย ไปเดี๋ยวพบพอกันมื้อเช้าครับผมพี่น้องครับ เอ้ยเพิ่น
เดี๋ยวเด้อ ลองเบิ่ง มันสิเหลืองบ่
ลองมั้ง มันต้องยกโซ่เลยตัว
บ่ได้
ค้ำหางเลย มื้อนี้ได้4หางครับผมคนละ2หาง ย่าง อันปิ้งให้พ่อเฒ่ากินแซ่บๆนี่นะครับผมพี่น้องครับพี่น้องครับเด้อมึงเด้อ
บ่เอาไว้แม่ใหญ่บ่
บ่
เอาไว้แม่ใหญ่ซะ
<laughs> ไม่ใหญ่เราบ่มากินหนู
บ่
ครับเรามากินแต่ปลาเข็งนี่แหละครับคือผลลัพธ์เฮาเอาละครับผมเดี๋ยวพบกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีตอนเช้าๆครับผมตี 5:30ครับผมพี่น้องไป ยามบ่วงกันครับพูด โจรหมงไฟไปล่ะ นี่รักของกันเด้อ <laughs> ไป เอาละครับผม โดนนะครับ แต้มแรกครับผมเสานี่ แต่มองนี้บ่ขึ้นมาครับนี่ มองนี้บ่ขึ้นมาเลยบวงหนิ่งเลย แต้มแรก แถวนี้จัดไปครับผม เดี๋ยวเขาปลดกัน <laughs> ให้มึงชัดๆบ่ได้เด้อครับคุณครับผมพี่น้องคุณโอ้โอ้ ตัวที่สองเช้านี้มาแล้วครับ นั่น นั่นนั่น นั่น เฮ้ยล่ะ นี่อู้ตัวงามๆเลยใหญ่ๆเลยพี่น้อง อู้บักใหญ่โอ้ เดี๋ยวเขาปลดกันครับผม หาหางก่อน โอ้ ใหญ่เลย บักโคโลใหญ่ โอเค ต้องตัดนะครับเพราะว่า มันหงิกแห้งต้องตัดออกเพราะว่ามันหงิกนี่ถ้าเป็นอย่างที่ ใส่ก้านบ่ได้นะครับ แต่เป็นลวดตั้งแต่ปีใกล้นะครับนี่ ตั้งแต่ปีใกล้อ่ะโอเค ขอเก็บหนูก่อน ว่าอยู่เห็นห้อยมันแบบบ่ชัดนะครับแต่ว่า ห้อยต้นเขามันหล่มๆไปนะ อ้วนปึกซึกเลย ไปกันต่อ หลังข้างหน้าอาจจะถือก็ได้ ไป ใกล้สิแล้วแล้วครับผม สองแต้มไปเดี๋ยว ไปมึงหมายสุดท้ายครับผม จะได้เพิ่มมาอีกวะ เมื่อคืนสองเสาสองเป็นสี่เลยโอ้ ลุงแบ่งบ่ถือ <laughs> โอ้ถืออยู่ตัวนึง ถือวะ เดี๋ยวไปดูกัน สรุปของผมได้สองแต้มนะครับได้สองหาง ลุงแบ่งได้หางหนึ่งกำลังหาอีกอยู่หางหนึ่งนี่ ลุงแบ่งใส่ นี่ดิห้อยอูรูดอูรูดดีไหมโอ้ย พี่น้อง เสียพันบ่
คือสิลากใกล้ๆเลย เสียไปนี่
โอ้นี่ นี่หัน
มัน
นี่หัน
น่าสิมาของแถวนี่มันคือบ่ของ ทางนี้ก็คือบ่ของ
เออเนาะ
มันลากไปสิ
ถือแลนขึ้นกระแท่บ่ เดี๋ยวหาบ่วงซอยลุงแบ่งก่อนครับ สรุปได้หางเดียวครับลุงแบ่งหาบ่เจอ
เอาสำนี่แหละอยู่เฮือนขังเต็มโอ่งอยู่
เออกินมาท่าน
กินบ่ได้
เอาไปขายที
โอ้ยแน่นเพิ่นคอมเมนต์มาขอซื้อหลายแห่งแต่ว่ามันบ่ยังหาวิธีส่งยังได้อยู่
ส่งของเย็นนี่
แต่ว่ากันราคามันก็สิสูงค่าส่งสูงมันสิสู้ได้บ่ล่ะ
เอาก็บอกเขาไปดีสูบ่ได้ก็บ่ต้องซื้อ
เนาะ
ถือบ่
บ่เฮาต้องไปถามราคาส่ง
มันแต่ละเที่ยวมันก็น้ำหนักบ่คือกันเด้ นะครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ต้องลาพี่น้องไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันคลิปหน้า
เจอกันคลิปหน้าครับผม
น้ำตาลครับ ติดเหลืองขนาดอันนี้ยังติดเหลือง นี่ครับผมมือนี้สี่หางครับผมพี่น้อง หนึ่งสองสามสี่หางครับผม โอ้ นี่แหละครับผมพี่น้องครับนี่บัก โอ้บักใหญ่เลยครับตัวนี้ถือมือเสา นี่ครับผม จังหวะ บ้วงมันเพิ่นได้3แต้มครับผมรวมแล้ว